ช้อปยังไงให้คุ้มที่สุดที่ Global House สาขาหนองหานไปดูกันเลย เพียงคุณเดินเข้ามาใน Global House ตามหาป้ายสัญลักษณ์แบบนี้ หรือว่าจะแบบนี้ก็ได้ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้พบกับสินค้าราคาสุดคุ้ม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าสำหรับทำความสะอาดบ้านสำหรับคุณแม่บ้าน รวมไปถึงสินค้าเครื่องมือช่างก็ยังมี เตาแก๊สก็ลดเหมือนกัน แล้วยังจะสินค้าสุขภัณฑ์อีก โอ้ยจะลดเยอะไปไหนเนี่ย และยังมีสินค้าอีกมากมายเลยค่ะ ที่ Global House หนองหานเขาเลือกสรรมาเพื่อคุณ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ พระเอกของเรา สินค้าวัสดุก่อสร้าง เขาก็นำสินค้าปังๆมาลดเหมือนกันค่ะ เอาใจนายช่างกันไปเลย ลดเยอะขนาดนี้ไม่มาช็อปไม่ได้แล้ว และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ มาพบกันวันที่ 17 กันยายนนี้ ที่งาน Grand Opening Global House หนองหาน เตรียมเสียงกรี๊ดของคุณไว้ให้ดี พบกับมินิคอนเสิร์ตจากก้องห้วยไร่ บอกเลยว่างานเนี้ย ชมฟรี มาพบกันได้ที่ Global House สาขาหนองหาน ติดกับ Tops Superstore หนองหานนะคะ Global House ครบ หลากหลายให้บ้านคุณ